KKP เกียรตินาคินภัทร คุณไอซ์มองยังไงครับสำหรับ KKP ครับคุณไอซ์
KKP มองไม่ดี นะครับก็ตัวนี้ไม่เชียร์นะ เพราะว่า เรื่องคล้ายๆเฮงลิสซิ่ง นะครับที่เมื่อกี้เราเล่าแบบว่ามีปัญหาเรื่องรถมือสองเนี่ย KKP ก็เหมือนกัน เพราะว่า KKP เป็นเจ้าตลาดสินเชื่อเช่าซื้อรถมือสองเลย นะครับดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าผลกระทบจากการขาดทุนรถยึดเนี่ย จะยังมีอยู่ นะครับในสักไตรมาส 4ไตรมาส 1 ปีหน้านะเพราะเรายังเห็น STOCK รถยึดของเขาเนี่ยมันยังเยอะ นะครับบนตัวสินทรัพย์รอการขายนะครับ อีก part หนึ่งนักลงทุนน่าจะเข้าใจกันดีนะก็ KKP เนี่ย เป็นแบงค์ที่มีสัดส่วนธุรกิจจากพวกรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยพวกโบรกเกอร์ IPO เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์เลยของรายได้นะรวมๆกันนะครับ ซึ่งก็เราก็เห็นกันอยู่นะเมื่อกี้คุณยุทธนาก็บอกว่า volume trade ก็ไม่ค่อยดี นะครับตอนนี้ก็ 20,000 กว่า 30,000 ล้านเนี่ยนะครับดังนั้นธุรกิจตรงนี้เนี่ย ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ ยังไม่ได้เห็นการเติบโตนะแล้วก็มาเทียบกับปีที่แล้วปีแล้วเทรดดีกว่านี้ด้วยซ้ำเนาะ นะครับรวมถึง IPO หลายๆอันก็เลื่อน นะครับไปรอช่วงที่ Market Movement มันดีกว่านี้ นะครับก็ทำให้รายได้ค่าธรรมเนียมของเขาเองก็ไม่ได้สู้ดีนักเหมือนกันนะครับนั้นในมุมเราก็ คิดว่ายังตัวนี้ชะลอดูก่อนอย่าถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งซื้อ นะครับ
ครับหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำแค่ถือหรือขาย KKP ครับ
ตัวนี้เราแนะนำถือนะครับราคาเป้าหมาย50 บาท ครับ
แนะนำแค่ถือ KKP เป้าปีหน้า50 บาท และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับมีทั้งหมด3แบบสนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับมีทั้งสิ้น3แบบนี่คือแบบที่1สุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืนมีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่2ครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่2 MP สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับนกกระเรียนคู่สัญลักษณ์แห่งรักแท้เป็นความรักความผูกพันเพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานราบรื่นเป็นไปด้วยดีและส่งเสริมนะการเรียน นะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่2 MP สุขใจนะครับ แบบที่3ครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่ 3 MP สุขทรัพย์ นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับเป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ MP สุขทรัพย์ปลาคราฟ8ตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุน ด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกัน8ตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบที่3ถ้าชอบทั้ง3แบบ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วก็ชอบทั้ง3แบบเชิญครับ นี่เป็นเซตเลยสั่งครบเซต สุขกายสุขใจสุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียง699สินค้าพร้อมส่งสั่งได้แล้ววันนี้เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซต3ใบ3แบบราคาพิเศษ699พร้อมรับถุงพรความสุข1ใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเองคนในครอบครัวคนรอบข้างที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ